มาแบบสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆเลยนะพี่กับ Toyota Revo ครับลูกค้าเพิ่งมา turn เมื่อกี้เนี่ยนะครับชอบถามกันจัดนะรถรถมาจากไหนรถบ้านนะครับเมื่อมา turn อะไรนะเรนเจอร์สี่ประตูนะลูกค้าบอกว่าพอดีว่ามีลูกไงมีครอบครัวเลยต้องอัปเกรดใส่ขึ้นนะครับวันนี้ผมก็เลยมาจัดให้ลูกค้านะครับลูกค้าผมบอกว่าดาวมาเป็นแสนผ่อนเกือบหมื่นนะแต่วันนี้ครับผมให้ลูกค้าออกรถแค่หนึ่งร้อยบาท ฟังไม่ผิดครับพี่นะผ่อนหนึ่งร้อยบาทเอาช็อกกันเลยแล้วปีหน้าผ่อนหลักพันไม่ถึงหมื่นครับประมาณ แปดเก้าพันพี่เงื่อนไขนี้ให้เฉพาะสิบคนแรกที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาถ้าคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์ว่าป๊อปจัดให้ก็ได้นะครับนี่คันคือคันนี้ก็กำลังจะประเมินอยู่นี่เห็นไหมรถบ้านทั้งนั้นรถบ้านทั้งนั้นครับสภาพจัดทรงเรียบร้อยนะครับไม่แค่หลักหมื่นคันนี้ให้ดูสภาพครับพี่นี่ครับเขาเขาติดลำโพงมานะเนี่ยแสดงว่าเสียงจะน่าจะต้องเพราะนะครับมีระบบ eco ตัวนี้เป็น e smart cab นะพี่ออกใหม่นะมัน หกเจ็ดแสนนะใช่ไหม ประมาณนั้นจัดไปนะครับบางคนบอกเฮ้ย ทำไมมันสุดขนาดนี้รถมีปัญหาหรือเปล่าก็การันตีครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะครับ ก็ต่อให้มันรถมันจะอุ้ยใหม่วิ่งห้าหมื่นเอง
ห้าหมื่นเอ็ด
ใช่ไหมรถปีสิบแปด มันที่บอกครับพี่ ผมให้นะห้ากว่าครับราคาเงินสดตัดโปรนะเอาไปเลย นะพี่เป็นไงโคตรสุดครับ แล้วถ้าลูกค้าไม่อุ่นใจมีรับประกันหลังการขายอีกสองปี สองหมื่น โลครับออกกับผมออกง่ายนะลูกค้ามาจากเพชรบูรณ์นะไกลมากนะครับลูกค้าบอกมาหาป๊อปอ่ะมันง่ายจริงบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวนะแต่ถ้าลูกค้าอยู่ทางไกลคอมเมนต์จังหวัดที่พี่อยู่มาแต่อย่าลืมคอมเมนต์ว่าป๊อปไอจัดให้ด้วยนะเออก็ผมไปเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ให้ไม่ใช่ปัญหานะครับออกที่ไหนก็ได้มีปัญหาเข้าสู่ในทุกที่ครับพี่ผมโคไว้หมดแล้วโอเคไหม ลูกค้าไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะฮะพี่ให้ดูครับสีบางครับรถเดิมเนี้ยบนะครับเนี่ยเนี่ยแสดงว่าแกเป็นคนไม่ค่อยขับเร็วด้วยนะครับเพิ่งไปแต่งยางมากับร้านเอ็มการยางนะสำหรับที่ลูกค้าอยู่อยุธยานะผมโคพี่แบงค์ยางซ่าไปแล้ว นะสุดยอดครับพี่แบงค์นะ เอฟ ซี นะครับป่ะให้ดูครับเดิม นะครับสนงสนิมไม่มีนะครับดูแลรักษารถโคตรดีครับโอ้โหรถสี่ปีวิ่งห้าหมื่นน้อยนะปกติต้องปาไปเท่าไหร่แล้ว แปดหมื่นเกือบแสนนะอ่าถือว่าสุดยอดมากนะครับ อ่ะเหมือนที่บอกครับโอ้ออกขอนแก่นด้วยโตโยต้าแก่นนครนะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับไป ออกรถหนึ่งร้อยผ่อนหนึ่งร้อยพี่คันนี้ปีหน้าผ่อนแปดเก้าพันไม่ถึงหมื่นโอเคไหม นะครับสิบคนแรกที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาป๊อปจัดให้นะหรือคอมเมนต์อะไรก็ได้แล้วแต่พี่เลยนะครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์
ศูนย์แปดห้า ห้าแปดเก้า เก้าหกแปดสอง ครับ
หรือไลน์มาที่ แอท ที โอ พี เค นะครับอย่างนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ